ชอบชอบขึ้นจอกับนิกิคุยกับนิกิสบายใจสนุกได้หัวเราะ วันหนึ่งนี่ก็นานสำหรับพี่นะนิกิ
เอ้าเหมือนเพิ่งคุยกับพี่สสแตมก็ห้องพี่ตุ๊กตา
ก็นั่นแหละวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งก็นานสำหรับพี่ไง
โอ้ย
เด็ก
พี่ตุ๊กตาไม่หวานอย่างเงี้ยอยากให้หนุ่มพูดแบบนี้บ้างล่ะ
จริงๆพี่ชอบคุยกับนิกิมีความสุขดี
แต่เป็นคนขี้งอนจริงๆไม่ใช่คนใจร้ายแต่คนขี้งอน
งอนเดี๋ยวก็หายกดง่ายหายไว
พยายามจะให้มันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่ค่อยเกินพี่ พยายามจะงอนให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่เออนิกิคนขี้งอน
ขี้งอนมาก
แต่กัดล่ะโอ้โห
ไม่งอน
งอนมากใช่ไหม
ไม่คุยไม่เล่นไม่แตะไม่ต้อง
เออเห็นไหมงอนเออ
โอ้โหใจร้ายจังอ่ะ
งอนแบบงอนแบบเจ้าตัวไม่รู้ด้วยว่าเรางอนใช่ไหมกัส
เธอตาม
ใคร
ไม่บอกด้วยว่าเรางอนเออ
กัดที่น้อยใจกัดไม่น้อยใจกัดเป็นคนที่ไม่ขี้น้อยใจ แต่ว่า
จริงเหรอ
ใจน้อย
กัดไม่เป็นคนในสายตาพี่กัดไม่เป็นคนไม่ขี้น้อยใจนะ
ใจน้อยใจน้อย
กัดขี้น้อยใจเหรอ
ใจน้อยใจ ใจน้อย
นิกิน่ะโอ้โหใจน้อยจริงๆไม่มีปิดเลยนิกิเลย อย่าให้องค์ลงใช่ใช่องค์ลงแล้วไม่ฟังใคร
ไม่ขี้น้อยใจแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครน้อยใจ
ใครกัดใช่ไหม
อืม เมื่อก่อนพี่ก็เป็นคนที่น้อยใจ แต่ตอนนี้เหรอน้อยใจน้อยมากกว่าน้อยกับน้อยใจเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
น้อย น้อยใจเหมือน
เส้นบางๆมากเลยพี่ตามันเป็นเส้นบางๆมากเลยค่ะ
จริงพี่น้อยนะกะหวานบางทีเอ๊ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอ๊ะ
นอยกับน้อยใจ มันก็แค่
ที่นอยอ่ะนอยมันใช้
อย่างเงี้ย
มันก็แค่ศัพท์ศัพท์ไทยกับศัพท์อังกฤษเปล่า
กันหลายคนไงแต่ถ้าน้อยใจมันใช้คนเดียวคนที่แบบ แต่ถ้านอยอ่ะ ทุกคนเลย
เออกัดพูดถูกอ่ะ
นอยแบบเบื่อเบื่ออย่ามาได้ป่ะอย่ายุ่งได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้อยใจมันแค่คนเดียวไงเออคนอื่นไม่ใช่ไง
โอ้ย นิกกี้ดูเด็กสิเขารู้ยิ่งกว่าพี่อีกเนี่ย
หืม สแตมมาเหรออ๋อโฟกัส
แล้วมันนอยแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งนะเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
สแตมเปิด
สรุปใครอยู่ใครอยู่ในห้องสแตมบอกมา จริงไหมนิกกี้วันนั้นน่ะยังยังไม่จบยังไม่จบเลยนะเรื่องใครอยู่ในห้องสแตมนั่นเขาไปนอนโรงแรมเขามีสาวด้วยนะ
หืม วันนี้
น้ำหวานสาวอะไร
วัน
สาวก็ชื่อแปลกแปลก
ตัวเสียงหลุดอ่ะ
ชื่อสิงห์หรือว่าช้างนี่แหละก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ชื่อกระป๋องนี่ซื้อสามกระป๋อง เอ้านี่กี่คุยตั้งนานลืมเปิดไมค์กันพี่ตุ๊กตา
นิกิ
เฮ้ยแซวไปตั้งเยอะเนี่ยแซวทันมุกพี่สแตมเลยว่าสาวว่าชื่อกระป๋องเออน้องป๋องเดาถูกเลย แซวพี่สแตมว่า พี่ตุ๊กตาไม่ต้องบอกเขาที่แล้วหรอกบอกเอาวันนี้ดีกว่าไม่ขึ้นมามีพิรุธแล้วแค่นี้เองกลัวเสียงหลุด
อ่า
ชัวร์วันเนี้ยแค่นั้นแหละแปลกๆอ้างคนเยอะไม่ไม่ได้ละเหลือแค่เนี้ยเหลือแค่สี่คน
ก็แค่ลองมาเคลียร์กันอยากตรงไหน แต่พอเธอมาเงียบยิ่งน้อยใจเข้าใจไหมแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีงอนแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาขอโทษดีๆโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอเตรียมตัวไว้ให้ดีๆงอนละ ยายายา งอนละงอนละงอนละ ยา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  งอนละถ้าไม่งอก็ไม่ต้องงอไปไหนก็ไป ชอบใช่ไหมเธอชอบใช่ไหมให้ฉันน้อยใจงอนละ